สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บบาสนะครับ
สตางค์ครับผม
วันนี้เราอยู่กับ BYD Sealion 6 DM-i Plug-in Hybrid นะครับคันนี้
ใช่ครับ วันนี้เราทั้งสองคนเนาะจะมาพูดเกี่ยวกับการทำงานของระบบ DM-i ของคันนี้กันนะครับ
ใช่ครับ ก่อนอื่นเลย DM-i คืออะไรนะครับ ตัว DM เนี่ยย่อมาจาก Dual Mode นะครับ ก็คือจะเป็น 2 พลังงานทางเลือก ก็คือจะเลือกได้ทั้งตัวระบบไฟฟ้าด้วย ในขณะเดียวกันก็จะเป็นสามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปได้ด้วยนะครับสำหรับเทคโนโลยีนี้
ใช่ครับ ส่วนตัว I ที่เพิ่มมาเนาะคุณบาสเนาะก็จะเป็น คำว่า intelligent ก็คือระบบของคันนี้เขาสามารถเอาตัวเครื่องยนต์ที่ตัวรถเขามีเนี่ยเอามาช่วยปั่นไฟเก็บไว้ในกระแสแบตเตอรี่ได้อีกทีหนึ่งครับ เป็นสิ่งที่
อัจฉริยะจริงๆเลยนะครับคันนี้
ใช่ครับอัจฉริยะมากเลย
อย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะครับว่าคันนี้เขาจะมีเครื่องยนต์ด้วย center เครื่องยนต์เขาอยู่จุดศูนย์กลางหน้ารถตรงนี้นะครับลูกค้าพร้อมแล้วหรือยังที่จะไปชมเครื่องยนต์ของเรากันนะครับ 1,500 ลิตรถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยแอนอ้าวเครื่องยนต์เขาหายไปไหนล่ะ
เครื่องยนต์เขาจะอยู่ด้านหน้านี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเขาจะถูกปิดผนึกไว้ซีลไว้ จะไม่เหมือนกับรถยนต์ทั่วไปที่เปิดโล่งครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน
อ้าว
เอ้า
อ๋อทำไมเครื่องเล็กจังเลยอ่ะ
ทำไมเครื่องยนต์เล็กจัง
สตางค์ครับแล้วอย่างนี้พละกำลังเขาเป็นยังไงทำไมอัตราเร่งเขาจะดีไหมเพราะว่าเครื่องเขาเล็กแต่ body เขาใหญ่มากเลย
ใช่ครับ ก็คือถ้าเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้หน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็คือจะเอาไว้ปั่นไฟเพื่อเก็บไว้ในกระแสแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งครับ คันนี้เขาจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกับรถ
อ๋อครับ
EV ที่ของทาง BYD ที่จำหน่ายเลยครับ
อ๋อ
ใช่
แสดงว่าพูดง่ายๆเนี่ยตัว DM-i ตัวนี้สรุปง่ายๆจากน้องสตางค์พูดนะครับก็คือตัวรถเนี่ยจะเน้นเป็นพลังงานไฟฟ้าวิ่งเป็นหลักนะครับถ้าพลังงานไฟฟ้าหมดก็จะใช้ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ปั่นกระแสไฟฟ้ากลับไปที่แบตเตอรี่แล้วก็มาขับเคลื่อนล้อแทนนะ แต่ยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เราจะไม่ได้ใช้พละกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้เลยก็คือเราสามารถทำไงนะครับน้องสตังค์
ก็คือคันนี้ครับเขาสามารถที่จะขับโดยใช้แค่แบตเตอรี่ล้วนเหมือนรถ EV ได้เลยครับ ส่วนระยะทางที่ตัวรถเนี่ยเขาวิ่งได้แบบ EV เพียวๆเลยเนาะก็อยู่ที่ 104 กิโลเมตร
อ๋อแสดงว่าคันนี้วิ่งไฟฟ้าได้ต่ออีก104นะครับถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่คือคันนี้นะครับเราสามารถเสียบชาร์จเข้าไปกับตัวรถได้ด้วยแล้วก็ใช้ตัวเครื่องยนต์จากคันของเรานะครับตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
มาปั่นพลังงานคืนได้ด้วยครับกลายเป็นว่าเป็น2โหมดตัวนี้เลย
สำหรับการชาร์จนะครับก็จะอยู่ฝั่งด้านขวามือของตัวรถครับก็ชาร์จได้ทั้งไฟบ้านก็คือ AC DC ตามปั๊มสถานีเนี่ยก็คือสามารถชาร์จได้เหมือนกันไม่ต้องห่วงเลยเวลาที่เดินทางไกลเนาะเราจะต้องเสียบปลั๊กที่เป็นปลั๊ก3รูที่บ้านได้เลย หลังจากที่เสียบเสร็จแล้วก็มาเสียบกับตัวรถ แบบนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ
และเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับในฝั่งของซ้ายตัวรถเรานอกจากจะชาร์จแบตได้แล้วนะครับยังสามารถเติมน้ำมันได้อีกด้วยนะครับตัวนี้ดีจริงๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับรถคันนี้เขาเติมอะไรได้บ้างก็จะเป็นในกลุ่มของตัวเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์95 ขึ้นไปครับผม
อ้าวเติมน้ำมันพืชแม่เหรอครับ
น้ำมันพืชไม่ได้ครับไม่งั้นขับไม่ได้
โอเค พูดไปแบบนี้จะไม่เห็นภาพ งั้นเราไปชมที่รถคันจริงกันเลย อย่างที่บอกเนาะน้องสตังค์เพราะรถของเราเนี่ยจะเน้นขับเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นหลักเหมือนขับรถ EV 100%เลย อย่างที่ขับมานะครับ ก็สังเกตว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ใดๆ มันจะมีหน้าพลังงานให้ดูตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เราจะใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก แต่ถ้าสมมติเราเร่งนะครับ เสียงเครื่องก็จะไม่มาดังรบกวนนะครับ เดี๋ยวเราลองเร่งให้ลูกค้าดูซิ สังเกตนะครับ แม้กระทั่งเราเร่งขนาดนี้ ตัวเครื่องยนต์เขายังไม่ทำงานเลยนะครับ เพราะว่ารถเขาจะเน้นไฟฟ้าเป็นหลักจริงๆเนาะ ถึงแม้เราปรับเป็นโหมด
ใช่ครับ
HEV แล้วถ้าพี่ปรับเป็นโหมด HEV ล่ะสตังค์
ถ้าถึงแม้ว่าปรับเป็น HEV แล้วเนี่ยเขาก็จะกินพลังงานจากแบตเตอรี่เป็นหลักก่อนเหมือนเดิมเลยครับใช่ครับแต่เขาก็จะมีบางจังหวะบ้างที่ตัวของเครื่องยนต์เนี่ยมาช่วยปั่นพลังงานเก็บไว้ในแบตอีกทีหนึ่งครับ
เหมือนเดิมใช่ไหมครับ พูดง่ายๆเนาะของเรามันจะเลือกได้2โหมดก็คือโหมดไฟฟ้าเพียวก็คือ EV กับ HEV
ใช่ครับ
ตัว HEV น่ะก็ยังใช้ไฟฟ้าเป็นหลักเหมือนเดิม แต่แค่จะพยายามติดเครื่องยนต์มาปั่นพลังงาน recharge กับที่แบตเตอรี่ให้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนวิธีการเปลี่ยนโหมดของเขาจะอยู่ตรงแผงคอนโซลข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกเลยว่าจะเอาเป็น EV หรือเป็น HEV ส่วนหลังจากที่เปลี่ยนแล้วเนาะในหน้าจอของมาตรวัดคนขับเนี่ยเขาก็จะโชว์ขึ้นเป็น HEV หรือ EV ครับ
แต่ทีเนี้ยขับมาตลอดทางน้องสตังค์พี่อยากลองดูตัวสมรรถนะตอนที่เครื่องยนต์เขาทำงานว่าเราต้องกดหนักแค่ไหนเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ยอมขึ้นรถสีส้มเลย
ก็ส่วนถ้าอยากให้ตัวเครื่องยนต์เขาติดเพื่อช่วยปั่นไฟด้วยเนี่ยก็คือวิธีแรกเราต้องมาเปลี่ยนเป็น Hybrid Mode ใช่ครับ HEV ก่อนหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วเราก็เหยียบคันเร่งไปได้เลยครับ
HEV โอเคครับผม ต้องเหยียบแรงแค่ไหนครับเนี่ยโอ้นี่ก็กดหลังติดเบาะอ๋อติดแล้ว
ตอนนี้ความเร็วของเราอยู่ที่ประมาณเกือบๆ80นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาช่วยปั่นพลังงาน
อ๋อ คืนที่แบตเตอรี่ให้ครับตามลูกศรเลย
คืน ใช่ครับแต่ถ้าเรากดปิดเป็น EV เครื่องยนต์ก็จะดับไปทันทีเลย
อ๋อครับ
อา
แล้วสังเกตตอนที่ตัดต่อกำลังเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเครื่องยนต์เขาทำงานเลยนะครับเนียนๆเหมือนไฟฟ้าเพียวตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของการบำรุงรักษาเนาะน้องสตางค์ในส่วนของการดูแลการเช็คระยะเนี้ยพี่เคยเจอลูกค้ามาถามว่าเอ้ยมันเป็น2ระบบไม่น่าใช้เพราะว่ามันมีทั้งเครื่องยนต์และก็ maintenance ของเรื่องของระบบไฟฟ้าด้วยทีนี้อยากบอกเลยว่ารถของเรานะครับ DM-i จะ service น้อยมากเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยนะครับเราจะเช็คระยะทุกๆ 20,000 กิโลหรือปีละ1ครั้งเท่านั้นเองเหมือนกับรถไฟฟ้าเลยเนี่ย
ใช่ครับประหยัดมากด้วย
ใช่ครับแต่ถ้าจะเทียบกับรถไฟฟ้าเลยบอกก่อนเลยว่ารถไฟฟ้าน่ะพื้นฐานค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์ส่วนควบค่อนข้างน้อยเนาะการเช็คระยะเนี่ยถูกมากนะครับหลักพันต้นๆเท่านั้นเองแล้วก็จะมาในส่วนของการเช็คระยะเนาะถ้าเทียบเป็นรถไฟฟ้านะเป็น
ครับ
EV Pure ของ BYD นะการเช็คระยะน้อยมากใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นของตัว
ใช่ครับ
Sealion น่ะเพิ่มเข้ามานิดเดียวเท่านั้นเองก็คือจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเท่านั้นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็เครื่องเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับเขาเป็นเครื่องตัวเล็กๆการบำรุงรักษาอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะไม่ได้แบบ service แพงเหมือนรถแบบ ICE ทั่วไปเนาะน้องสตางค์
ใช่ครับตัวของเครื่องยนต์ของเขาก็หลักๆจะมีหน้าที่แค่เอาไว้ ผลิตพลังงานเนาะก็เลยจะไม่ได้ใช้ขับอย่างเดียวครับก็เลยจะประหยัดด้วย
ใช่ ครับ พูดง่ายๆ ใช่ครับแล้วคำถามออกมาก็คือเครื่องยนต์1,500เนี่ยอัตราเร่งแรงแค่ไหนก็อย่างที่เห็นเนาะว่าแค่กดปิ๊ดเดียวเนี่ยเขาอะจะพุ่งมากเพราะว่าเครื่องยนต์เขาไม่ได้มามีว่าหน้าที่มาวิ่งนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาจะมีหน้าที่ปั่นพลังงานคืนเท่านั้นเองตอนวิ่งก็วิ่งมอเตอร์เหมือนรถไฟฟ้าเลยแต่ว่าในส่วนตัวการใช้พลังงานกังวลว่ารถน้ำหนักเยอะขนาดนี้ครับขนาด sizing ใหญ่ขนาดเนี้ยตัวการกินพลังงานของตอนที่เราไม่ชาร์จไฟเนาะตอนเครื่องยนต์ทำงานน่ะ
ครับ
มันเปลืองมากไหมครับน้องสตางค์
จากที่ลองวัดดูเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ20กิโลลิตรครับ
โอ้
สำหรับตัวน้ำมันอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ครับถือว่าค่อนข้างประหยัดใช่ครับ
ถือว่าประหยัดมาก เขามีเหตุผลของเขานะครับที่เขาประหยัดขนาดเนี้ยมาจากตรงไหนเหตุผลก็คือเครื่องยนต์เขาครับไม่ได้มีหน้าที่ไปขับเคลื่อนล้อให้มันหมุนมันก็เลยไม่ได้แบกสัมภาระรถตัวนี้ครับเพราะหน้าที่เขาหลักๆนะครับจะมีหน้าที่ปั่นพลังงานคืนที่แบตเตอรี่เราลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเครื่องยนต์ตัวหนึ่งมาขับรถคันหนึ่งเลยน้ำหนักหลายๆตันครับกับตัวหนึ่งมีแค่หน้าที่ปั่นไฟคืนที่แบตเตอรี่ให้ตัวไหนประหยัดมากกว่ากันก็คือตอนนั้นแหละก็คือ DM-i
สำหรับคนที่ไม่อยากเติมน้ำมันเลยก็สามารถที่จะชาร์จแบตได้ครับชาร์จที่บ้านก็ได้หรือตามสถานีชาร์จด้านนอกก็ได้ครับ
อย่าลืมนะครับว่าเรามีแบตเตอรี่ขนาด 18.3 กิโลวัตต์อนะครับ ตัวนี้ก็คือชาร์จไฟได้วิ่งได้ 104 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้หลังจากนั้นเป็นต้นไปเครื่องยนต์ถึงจะเริ่มติดมาปั่นพลังงานไฟฟ้ากลับที่แบตเตอรี่ให้นั่นเองครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้รถไฟฟ้า
แต่เดินทางไกลไร้กังวล
DM-i คือคำตอบสำหรับคุณ
คือคำตอบสำหรับคุณประหยัด
ปลอดภัย
ขับสนุก
ดูแลง่ายระยะยาวสำหรับวันนี้บาสกับสตังค์ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ